ด่วนโปรปีใหม่ร้าน
ขอแจ้งให้ทราบ
ลิป
อาหาร
โปร
ปีใหม่รุ่น
หมด
โรงหนังเป็นไป
นี้
คืนนี้
ตาม
ใครใช้
เท่านั้นนะ
รายละเอียดหน้า
สะกดจริงๆนะคะ
คะปี
ตั๋วครับ
ลิปสีแดงแรงฤทธิ์ของ
ใหม่มาเต้นกับเก้ได้เลยนะคะ
ที่นี่นะคะ
เอ๊ะ ทำไมร้านเมื่อกี้บอกแถมล่ะ
อีกแผนกบอกลด
แล้วตกลงเขาจะเคาท์ดาวน์กันกี่โมงเนี่ย
เอ็นจะใช่โชเอจะเอจีเกอ
เฮ้ย พี่จ๋าเป็นไรอ่ะ
อะเดม นี่
เป็นตั๊กแตนเหรอน่ะ
โอ
ถามพี่จ๋าสิ
จี
พี่จ๋าคะ
อุ้ยตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
หันมาหาหนูสิคะ โอ้โห ใกล้ไปอีกแล้วนะคะ โห เดี๋ยวหนูถอยเองก็ได้ค่ะ โห พี่จ๋าหันมาค่ะ พี่จ๋าทำอะไรอะคะ
ฉันก็กำลังซ้อมบทอยู่นะเซ
ซ้อมหมดเลยเหรอคะ
ขอโทษลูกค้านะสิ ฉันนี่มันปากร้ายเกิน
ไหนลองว่าสิคะบทที่พี่พูดอะค่ะ
ขออภัยลูกค้าค่ะโปรร้านอาหารหมดเที่ยงคืนนี้จริงๆค่ะ
แล้วเกิดลูกค้าถามว่าเที่ยงคืนไหนนะคะ
คืนนี้ค่ะ คืนเดียวพอ
พี่จ๋าพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อเปล่า เปล่าจ้ะ คืนนี้ คืนนี้ค่ะ คืนนี้คืนเดียวค่ะ
อืม แล้วไปนะคะพี่จ๋า
คุณลูกค้าคะ เมื่อกี้อะเมย์ขอโทษนะคะที่เมย์อะพูดเวอร์ไปนิดเดียวเองนะคะ
นิดเดียวของน้องเนี่ย ทำคนทางห้างแตกตื่นกันไปหมดเลยนะคะ อย่าหาว่าพี่สอน
นั้นพี่สอนเหรอคะ หนูก็จะขอบอกว่าแสดงว่าหนูอะมีพลังแต่ปีหน้าจะใช้ให้เบาลงนิดนึงนะคะ
เด็กนี่
ไปดีกว่า
เถียงคำไม่ตกฟาก
เฮ้ยไม่อยากคุยกับคนแก่
เฮ้ย ลบและเสียดายจัง คลิปเต้นต้อนรับปีใหม่
เออฉันก็เสียดายเหมือนกันนะคลิปที่พี่ต้นเต้นน่ะยอดวิวกำลังขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ แต่ไม่อยากเริ่มปีใหม่กับ HR
นี่ที่นายเขียนอ่ะปณิธานปีใหม่เหรอ
ครับ ผมพูดให้ตรง
ดีมากเดี๋ยวฉันพูดแทน
งั้นผมขอพูดน้อยลง
รายงานปิดเคส เหตุวุ่นวายเกิดจากการสื่อสารไร้ทิศทาง ไม่มีผู้ร้าย มีแต่คนอยากให้ปีใหม่พิเศษ 5
4 3
สอง
1
Happy New Year ครับทุกคน
Happy New Year ค่ะทุกคน
คน ขอให้ลูกค้าน่ารัก
ขอให้มีคนเข้าใจมุกผมสักที ขอให้โปไม่ต้องตะโกนโอ๊ย เผลออีกแล้ว ขอให้คลิปไม่พาฉันเดือดร้อนแล้วกันนะ
ขอให้ไม่มีคดี
เลยไม่ห้างที่ใครว่าธรรมดา แต่เรื่ององุ่นมันมาไม่เวทวัน นี่ละเบาเราห้างช็อปแต่ปังทุกวันมาคลูข้างคายห้างจะปัก หรืออ้างจะแปลนี่คือสายตารักกันไว้ทิ้งจะวนยังไงก็ไปต่อ